ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Shift and Drift วันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสกับความหรูหราและความล้ำสมัยของรถยนต์ซีดานขนาดเล็กที่กำลังมาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า กับ Nissan Almera รุ่นใหม่ล่าสุดรถที่ได้รับการปรับปรุงทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีเพื่อรองรับการใช้งานในยุคที่ต้องการทั้งประสิทธิภาพและความหรูหรา Almera ใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่รถคันเล็กทั่วไปแต่มันคือยนตรกรรมที่สะท้อนถึงอนาคตในรูปแบบที่จับต้องได้ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ล้ำหน้า โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าดีไซน์ V-Motion แบบใหม่ที่ดูกว้างและทันสมัยมากขึ้น พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้มีลักษณะโฉบเฉี่ยวสปอร์ต พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ด้านล่างมีไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่ที่เสริมความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้รับกับส่วนหน้าของรถอย่างลงตัว เส้นสายที่ไหลจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังทำให้รถดูยาวและปราดเปรียวมากขึ้น กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวเลดในตัวทำให้รถดูพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านข้างของตัวรถมาพร้อมล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบหก นิ้วที่เน้นความหรูหราและเสริมบุคลิกสปอร์ต เส้นสายที่พาดผ่านตัวถังรถตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงท้ายรถช่วยให้รูปลักษณ์ของอัลเมราดูโฉบเฉี่ยวและมีความไดนามิกมากขึ้น มือจับประตูโครเมียมให้ความรู้สึกหรูหรา กระจกบังลมด้านหลังแบบไล่ฝ้าระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเดินออกห่าง พร้อมกับ Smart Entry และปุ่ม Push Start ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวัน ด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย และเสริมให้ท้ายรถดูมีมิติและกว้างขึ้น สปอยเลอร์ท้ายพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ดีไซน์ใหม่ และกันชนท้ายที่ออกแบบให้ดูแข็งแกร่ง สปอร์ตและกลมกลืนกับดีไซน์โดยรวมของตัวรถ ช่องเก็บสัมภาระท้ายมีขนาดใหญ่ สามารถจุของได้มากเหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารของ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า จะพบกับความรู้สึกหรูหราทันสมัยและเงียบสงบห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูง เบาะนั่งหุ้มหนังสีทูโทนสไตล์สปอร์ต พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถแสดงผลได้หลายรูปแบบทำให้ผู้ขับขี่สามารถรับข้อมูลได้อย่างชัดเจนและแม่นยำ จุดเด่นอีกอย่างของ Almera รุ่นนี้คือหน้าจอสัมผัสกลางขนาด แปด นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่น พร้อมระบบนำทางและระบบสั่งงานด้วยเสียง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัล เพิ่มความสะดวกสบายในห้องโดยสาร นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ทั้งด้านหน้าและหลังเพื่อรองรับการใช้งานของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง พื้นที่ภายในกว้างขวางมากกว่าที่คิด เบาะนั่งด้านหลังสามารถรองรับผู้โดยสารผู้ใหญ่ได้อย่างสบาย พร้อมที่วางแขนตรงกลางที่เพิ่มความสะดวกในการเดินทาง ระบบเสียงคุณภาพสูงที่ออกแบบให้เสียงชัดเจนและกระจายทั่วห้องโดยสาร เพิ่มประสบการณ์การเดินทางให้สนุกและผ่อนคลายมากขึ้น ระบบกันเสียงจากภายนอกถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ลดเสียงรบกวนจากถนนทำให้ห้องโดยสารเงียบและสบายเหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและระยะไกล ขุมพลังของ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ สาม สูบให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อย แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Xtronic ซี วี ที ที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่และประหยัดน้ำมันสูงสุด อัตราเร่งตอบสนองดีเยี่ยมแม้จะเป็นเครื่องเล็ก และยังผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วงล่างปรับจูนใหม่ให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ทั้งยังให้การควบคุมที่มั่นคงยิ่งขึ้นบนถนนทุกประเภท ในด้านความปลอดภัย Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ไม่ยอมแพ้ใครมาพร้อมเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวขณะถอยหลัง พร้อมกับถุงลมนิรภัยรอบคันช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารอุ่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับราคาของ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยนั้นคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปประมาณ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถยนต์ที่ให้ทั้งดีไซน์หรู สมรรถนะดีเยี่ยม และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์การใช้งานของคนรุ่นใหม่ Nissan Almera สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ขนาดเล็กที่มีความหรูหรา ประหยัดน้ำมันและมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูง เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมืองคนทำงาน หรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถยนต์ที่ทั้งขับสนุก และให้ความสบายใจในการใช้งานทุกวัน